หลายคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการที่คนรวยกับคนจนมีชีวิตที่แตกต่างกัน นั่นเป็นเพราะเขามีความคิดที่แตกต่างกัน โดยคนรวยที่เขารวยเพราะว่าเขามี mindset ที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของ mindset มันจะมี2แบบค่ะ คือ growth mindset แล้วก็ fixed mindset growth mindset เป็นความเชื่อที่เชื่อว่าความสามารถของคนเราสามารถที่จะพัฒนา แล้วก็ปรับปรุงได้ตลอดเวลา ในขณะที่คนมี Fixed Mindset เขาจะเชื่อว่าความสามารถของพวกเขามีอยู่เพียงเท่านั้น มีอยู่อย่างคงที่ และก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ดังนั้นนะคะ คนที่มี Growth Mindset เขาจะรู้จักเปิดรับความท้าทาย เขาจะมองทุกช่องทางที่เขาเห็นเป็นโอกาส แล้วก็เขาพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตค่ะ แต่คนที่มี Fixed Mindset เขาจะหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะว่าเขากลัวที่จะล้มเหลว เขาไม่กล้าเสี่ยง เขามีความรู้สึกว่าในเมื่อเคยมีคนทำแบบนี้เราก็ทำตามแบบคนที่เคยทำผ่านๆมา ไม่ต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำแบบนั้น แล้วคุณล่ะคะ คุณมี growth mindset หรือว่าคุณมี fixed mindset นอกจากนี้นะคะ คนที่เขามี growth mindset คือ mindset ที่พร้อมจะเติบโต เขาจะมีการรักในการเรียนรู้ และเขาก็อยากจะเห็นเกี่ยวกับโลกรอบตัว คนที่มี Fixed Mindset จะหลีกเลี่ยงที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ สิ่งที่ท้าทายความเชื่อของเขา เพราะเขาไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตนเองค่ะ และคนที่มี growth mindset เขาจะเชื่อว่า ความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จ และเต็มใจที่จะทำงานที่จำเป็น เพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมาย แต่คนที่มี Fixed Mindset จะเชื่อว่า ความสำเร็จมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถที่มีมาตั้งแต่เกิดเท่านั้น เมื่อผู้คนที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะให้ความสำคัญกับความพยายามของเขา แทนที่จะให้ความสำคัญกับพรสวรรค์ และคนที่มี growth mindset นะคะ ยังเชื่ออีกว่า แม้ว่าวันนี้พวกเขาจะยังไม่ประสบความสำเร็จ อาจจะยังมีเรื่องที่ยังไม่เก่งมากพอ แต่เชื่อไหมคะว่าเขาจะพยายามว่าวันหนึ่งเขาจะไปถึงสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างแน่นอน เขาจะลงมือทำทั้งๆที่กลัว เขาจะทำทั้งๆที่ไม่พร้อม เพราะแนวคิดของเขามันพัฒนา เขาจึงพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นไปตามแนวคิดที่เขาเห็นว่าเขาจะทำได้ ในขณะที่คนมี Fixed Mindset ก็จะหยุดแล้วก็พออยู่แค่นั้น ไม่มองหาโอกาสใหม่ๆ ไม่ริเริ่มและไม่พยายามอะไรเลยค่ะ คุณจะเห็นได้ว่าคนที่มี Fixed Mindset ยังไงซะก็จะไม่เจริญเติบโตและไม่ก้าวหน้า เท่ากับคนที่มี Growth Mindset ครูเก๋อยากให้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความคิดที่อยากเจริญเติบโต และมีความคิดที่อยากจะก้าวหน้า เกิดมาทั้งทีเราควรจะทำตัวให้มีคุณค่า ทำตัวให้มีประโยชน์ต่อผู้คนน่าจะดีกว่านะคะ บางคนอาจจะเถียงว่า ก็เราไม่ได้มีความพร้อมเหมือนคนอื่นเขา เราจะทำได้ยังไง เราจะเริ่มแบบไหน จะให้มาทำอะไรยังไงล่ะครูเก๋ คำว่าพร้อมของคนก็ไม่เท่ากันอีกแหละค่ะ ถ้าคนที่เขามี growth mindset เขาจะรู้ว่าความพร้อมไม่มีอยู่จริง คำว่าพร้อมถ้าคุณจะรอให้มีเวลา มันไม่มีเวลาหรอกค่ะ เพราะว่าเวลาแต่ละวันมันมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน คุณต้องจัดสรรเวลาให้มันมี หรือบางคนอาจจะบอกว่า อยากมาทำคลิปแบบครูเก๋เหมือนกันนะ จะได้มีรายได้ในแต่ละเดือนเพื่อเอามาจุนเจือครอบครัว แต่ว่าตอนนี้ไม่มีมุมสำหรับที่อัดเสียงเลย ไม่มีโทรศัพท์ใหม่สำหรับที่จะมาบันทึกเสียง ยังไม่มีไมโครโฟน ยังไม่มีห้องดีๆ สวยๆ ทุกคนคะครูเก๋อัดคลิปอยู่ที่ห้องพักครู โทรศัพท์ตอนนี้หล่นพื้นหน้าจอก็แตกลาย แต่ว่าครูเก๋ก็ไม่ได้แคร์ว่ามันเป็นความไม่พร้อม หรือถ้าใครฟังคลิปครูเก๋จะสังเกตบางวันคุณจะได้ยินเสียงจิ้งจก บางวันมีเสียงตุ๊กแก หรือแม้กระทั่งบางวันเสียงฝนตก หรือแม้กระทั่งในคลิปนี้คุณจะได้ยินว่ามีเสียงตัดหญ้า คุณเห็นไหมคะว่าครูเก๋หลีกเลี่ยงไม่ได้ ครูเก๋จะไปบอกว่าจิ้งจกอย่าร้องนะ โอ้คุณลุงอย่าเพิ่งตัดหญ้าตอนนี้ได้ไหม เก๋จะอัดคลิป หรือจะบอกว่าตุ๊กแกจ๋าเงียบๆก่อนจ้า ครูเก๋จะอัดคลิป มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคำว่าพร้อมมันไม่มีอยู่จริง ใจคุณต่างหากที่พร้อมหรือเปล่า ถ้าคุณพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณจะหาทางหรือหาโอกาสทำมันจนได้ ครูเก๋อยากให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มี growth mindset เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดที่คุณอยากจะเติบโต สมองของคุณมันเก่งนะคะ มันจะหาทางทำสิ่งนั้นจนได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี fixed mindset แล้วคุณก็บอกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันเหนื่อยเกินไป ฉันไม่เก่งเท่าเขา ก็ใช่สิ ฉันมันโชคไม่ดี เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณคิดแบบนั้น ความคิดของคุณมันก็จะจำกัด แล้วคุณก็จะไม่เห็นโอกาสในสิ่งใด ๆ เลย และคุณก็จะไม่ได้ทำ แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นตามที่คุณเชื่อจริงๆ จำไว้นะคะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เริ่มที่จะทำอะไรบางอย่าง นี่ครูเก๋ยังยินดีเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังในพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน คุณต้องเป็นคนหนึ่งที่รักในการพัฒนาตนเอง เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ให้เป็นคนที่มีชีวิตที่จะก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณเข้ามาฟัง แปลว่าคุณก็อยากจะพัฒนาตนเองเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปครูเก๋จะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเอามาเล่าให้คุณฟังอีกนะคะ วันนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ